สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูน้อยในชั้นเรียนอนุบาลสองกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบใหม่มาให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ ให้เด็กๆติดตามคลิปวิดีโอจนจบนะคะ แล้วเด็กๆจะรู้ค่ะว่ากิจกรรมศิลปะที่คุณครูนำมาฝากเป็นยังไงสนุกแค่ไหน แล้วเด็กๆจะทำได้ไหมนะคะ ไปติดตามรับชมพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีเค้กตามที่สีที่กำหนดให้สวยงาม เด็กๆดูนะคะว่า สีที่หนึ่งเป็นสีอะไรคะ สีเขียว สีที่สองเป็นสีชมพู และสีที่สามเป็นสีเหลือง สีที่สี่เป็นสีน้ำตาลนั่นเองเด็กๆดูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กดู สีที่หนึ่ง สีที่หนึ่ง ในนี้บอกว่าสีที่หนึ่งเป็นสี เขียวใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีเขียวไปเลยนะคะ อ่า สีเขียวเป็นสีที่หนึ่ง เด็กๆก็ระบายไปเลยนะคะ เป็นสีเขียวที่เด็กๆมีได้เลยนะคะ นี่ และสีที่สอง สีที่สาม สีที่สี่ เด็กๆก็ ระบายให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใบงานที่สองกันต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยสีสันสดใสใบงานที่สองนะคะ คุณครูเขียนคำชี้แจงให้เด็กๆผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องไปอ่านตรงนี้นะคะ คุณครูจะแก้ให้เด็กๆเป็นคำชี้แจงให้เด็กๆระบายสีภาพต่างๆ ให้ถูกต้องตามสีที่กำหนดเลยนะคะ อย่างเช่น ภาพที่หนึ่งเป็นภาพวงกลม ในนี้เขียนภาพวงกลมเป็นสีอะไรคะ สีเหลือง ก็ให้เด็กๆระบายเป็นสีเหลืองตรงนี้เลย ภาพที่สองเป็นรูป สี่เหลี่ยม เป็นสีเขียว ก็ให้เด็กๆระบายสีเขียวเลย อ่า ต่อไปเป็นภาพดาว เป็นสีแดง เป็นสีแดงก็ให้เด็กๆระบายสีแดงลงไปที่ภาพดาวเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีตามนี้เลยนะคะ วงกลมก็เป็นสีเหลือง สี่เหลี่ยมก็เป็นสีเขียว ดาวก็เป็นสีแดงนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ เด็กๆพอที่จะทำได้กันหรือเปล่า ถ้าเด็กๆทำได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆไปลงมือทำใบงานกิจกรรมที่คุณครูฝากไปให้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปทำใบงานกิจกรรมที่คุณครูฝากไปให้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็เลขที่ของตัวเองด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าผลงานที่เด็กๆทำมานั้นเป็นผลงานของใครนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย